อีกทีหนึ่ง
อ่าสร้างที่ที่ไซต์งานเลยครับ แล้วก็ยกมาประกอบที่บ้านลูกค้า
อ๋อ ถ้าลูกค้าอยากให้มาสร้างที่นี่หมดเลยก็ได้ใช่ไหม
ยังไม่มี
มาดูบ้านที่ ติดตั้งที่บ้านลูกค้าแล้ว หลังนี้ครับเป็นผลงานของ P เก้า Home น็อคดาวน์นะครับ ก็จะเป็นไซส์บ้านที่ถือว่าใหญ่นะครับ ใหญ่เลย เราเข้าไปในบ้านกัน ได้ขออนุญาตเรียบร้อยนะครับ ก็จะดูรอบๆบริเวณบ้านก่อน จะเป็นบ้านชั้นเดียวนะครับ ซึ่งสูงมากครับท่านผู้ชม อาจจะมีการทำฐานรากนะครับ แล้วก็เก็บตอนนี้ช่าง ยังเก็บงานอยู่นะครับ บ้านยังไม่ได้เสร็จสมบูรณ์นะครับ ยังอยู่ในขั้นตอนการ ดำเนินการก่อสร้างแล้วก็เก็บงานช่วงท้ายๆ ใกล้เสร็จแล้วนะครับ โอ้ อยู่ในสวนแบบนี้เลยครับ เหมาะมากเลยครับ เหมาะกับธรรมชาติบรรยากาศแบบนี้เลย หลังนี้คือขอบอกว่า ประทับใจแน่นอนครับ ตอนนี้กำลังดูบ้านที่ราคาหลักแสนอยู่นะครับ ออกสไตล์ดูดีนะครับ ดูหน้าบ้านนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ตำบลพลาครับอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองครับ
อ่าครับผมก็เดี๋ยวมาดูบ้านออกแบบโดยทาง P เก้า Home แต่ว่าบ้านหลังนี้พิเศษนิดนึงคือเจ้าของบ้านก็เหมือนมาร่วม
ครับผม มาคิดค้นแบบ
มาร่วมดีไซน์ด้วยกัน
ครับ
งั้นแสดงว่าบ้านทุกหลังของ P เก้า Home นี่คือเราจะมี standard อยู่แล้วว่าเป็นเป็นโมเดลนี้โมเดลนี้
ใช่ครับ
ลูกค้าสามารถขอได้
ขอได้เพิ่มเติมได้ครับเปลี่ยนแบบได้ออกแบบใหม่ได้
ออกแบบเหมือน ทำสาม ดีให้ดูไปด้วยกันเลยก็ได้
ใช่ครับผม
เดี๋ยวจะให้ดูทุกมุมของบ้านนะครับ ว่าเป็นยังไง อ่ะพูดถึงโครงสร้างหลักๆของบ้านหลังนี้คือมันมีพิเศษกว่า หลังอื่นที่อยู่ในในไซต์งานก่อสร้างไหม
เหมือนกันครับ
ก็เป็นโครงสร้างเหล็ก
ใช่ครับ
โอเคครับ ตรงนี้มันจะเป็นยกพื้นสูง แต่ว่าเราเก็บงานตรง
ปิดข้างครับ
เหล็ก อันนี้เป็นเหล็กกัลวาไนซ์ไหมครับ
ใช่ครับเหล็กกำมะไนครับ
อ่าครับทาสีสวยเลยครับ ก็รับประกันเรื่องของสนิมไม่กินนะครับ ไม่กินนะครับกี่ตารางเมตร
เก้าสิบตารางเมตร
อ๋อกว้างคูณยาวเท่าไหร่ครับ
อ่าเก้าคูณสิบครับ
โอ้ไซส์ใหญ่เลยนะครับ
ครับผม
แล้วประโยชน์หรือว่าพื้นที่ใช้สอยในบ้านมีมีห้องอะไรบ้างครับ
อ่ามีสองห้องนอนสองห้องน้ำ
อืม
หนึ่งห้องโถง แล้วก็หนึ่งห้องครัวระเบียง
น่าจะประมาณกี่วันเสร็จครับคุณป้อม
ประมาณไม่เกินสองวันครับ
โอ้แสดงว่าเป็นอ่า เกือบจะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ
ครับผม
อ่าก็เราได้พูดถึงตัว ตัวบ้านไปแล้วนะครับ ว่ามีพื้นที่ใช้สอยอะไรบ้างนะครับ อ่าตรงรอบๆบ้านนี่คือคือออกแบบได้สวยนะ ขึ้นอยู่กับคนอยู่ด้วยครับ แล้วก็ร่วมกันระหว่าง ทางทีมออกแบบของบริษัทเนาะ
ครับผม
เข้าไปดูบ้านพร้อมกันเลยไหม
ได้ครับ
โอเคครับไปครับขึ้นมาเลย ดูจากด้านบนนะครับเนี่ย บันไดขึ้นอย่างนี้ครับ ยังเน้นเป็นบันไดพื้นเหยียบที่ กว้างมากครับ สำหรับสีบ้านมันจะแบบสอบๆนิดนึงเขียวแต่ไม่เขียวเข้มนะระเบียงตรงหน้าบ้านนี่กว้างเท่าไหร่คุณป้อม
เอ่อตรงนี้กว้างประมาณสองเมตรครับ
สองเมตรแล้วก็ เข้ามาในบ้านตรงนี้ครับนี่ ที่ที่พูดถึงสิบคูณเท่าไหร่นะตัวบ้าน
เอ่อเก้าคูณสิบครับ
เก้าคูณสิบนี่คือรวมระเบียงข้างๆหรือยัง
รวมทั้งหมดเลยครับทั้งตัวบ้านเลย
อ่า ครับแล้วก็โซนเขาเรียกว่าโซนภายในบ้านอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชม อันนี้เราเข้าไปดูพร้อมกันเหมือนกันคือตัว ประตูเข้าบ้านก็เป็นอลูมิเนียมสีขาวนะ อ่าเข้าไปเลยครับ พื้นโอ้คือเดินเดินสบายเท้ากระเบื้องยาง
กระเบื้องยาง
กระเบื้องยางนะครับ
ห้องน้ำนี่แบ่งโซนห้องอ่า
สุขาน้ำ
อาบน้ำครับผม
อ๋อครับ นี่แอร์นี่มีแอร์ตรงนี้
ห้องนอนสองห้องครับ
ห้องนอน สองห้อง อ่ามาดูห้องแรกกัน ไซส์ห้องนอนอยู่ที่สามคูณ
ห้าครับ
สามคูณห้าถือว่าเป็นไซส์ที่โอเคมากครับเนี่ยเข้ามาข้างในถึงรู้ว่ามัน ดูดูโปร่งมากครับ แล้วก็มีหน้าต่างตรงนี้ fix ไว้ใช่ไหมครับอันนี้กระทุ้งใช่ไหม
อันนี้เป็นบานฟิตครับ
บาน บาน fix ส่วนทางด้านซ้ายมืออันนี้ก็คือสไลด์ปิด
เป็นใช่ครับ
อ่ามี built-in ด้วย ใช่ไหม
เป็นตู้เสื้อผ้าครับ
ตู้เสื้อผ้าก็คือ อ่า built-in ให้นะครับใหญ่เลยครับเนี่ย อ่าเหมาะมากครับดูดูมีดีไซน์ดูมีสไตล์ครับสำหรับเจ้าของบ้านที่นี่ อ่านี่เลยครับ งั้นเราไปดูห้องนอนอีกห้องนอนหนึ่ง ตัวห้องน้ำก็ถือว่าโอเคมากครับแบ่งให้ระหว่างห้องสุขากับห้องอาบน้ำ ห้องนี้ นี่ครับ ไซส์เท่ากันหรือเปล่าครับ
เท่ากันครับ
ทำความสะอาดง่ายก็เป็นกระเบื้องยางเหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องมีกาวใช่ไหม
ครับผม
มันเป็นเหมือนคลิปล็อกใช่ไหม
เป็นจะเหมือนแบบอ่าเหมือนสติกเกอร์อะไรประมาณนี้ครับเป็นกาวในตัว
อ๋อ ก็เป็นกระเบื้องยางส่วนวิธีการเลือกยี่ห้อหรืออะไรก็ไปศึกษาเองท่านผู้ชม ก็คิดว่าแนะนำเลยถ้าเกิดเป็นเลือกแบบนี้ก็ได้เพราะว่าจากที่เราเดินมาบนบ้านสัมผัสดูนี่เดินสบายเท้าเลยมันมันมันแน่นมันเรียบนะครับ ตู้ฝั่งนี้เป็น built-in ให้แต่ว่าจะไซส์เล็กนิดนึงห้องนี้จะเน้นโล่งๆครับฝั่งนี้เดินไปก็ถึงตรงโซน living area เลยนะครับ อ่ะด้านตรงด้านหน้าเลยคือห้องครัวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าเดี๋ยวขอไปดูห้องครัวกันครับ คือสัดส่วนหรือว่าฟังก์ชันบ้านนี่คือ โอเคครับดูมีสไตล์เหมาะกับบ้านสวน บ้านโล่ง flow นะครับคือลมเข้ารอบทิศทางเพราะว่ามีหน้าต่างนะครับแล้วก็ตรงด้านนอกเป็นแบบนี้ครับ อันนี้ทางที่นี่ก็ทำ built-in นี่เลย สวยมากครับจะให้ทาง พี เก้า Home รังสรรค์บ้านให้ได้เลยนะครับก็ติดต่อเดี๋ยวจะแนบเบอร์ไว้ใต้ชื่อคลิปด้วยนะครับบอกเบอร์ติดต่อนะครับเดี๋ยว detail ของตัวบ้านแนะนำให้โทรมาสอบถามทาง พี เก้า Home นะครับ ว่ายังไงราคาแบบไหนวัสดุอะไรบ้างถ้าสนใจนะคือแนะนำเลยว่าบ้านหลังนี้ เป็นอีกหนึ่งหลังที่ผมเองชอบไปด้วยนะครับด้วยดีไซน์ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยของตัวบ้านนะครับ เรายังไม่ดูห้องน้ำเลยเนาะ
ครับผม
ดูห้องน้ำกันนะครับ คลิปนี้จะเป็นประมาณเหมือนเรา พาไปดูแบบไลฟ์สดกันเลยนะครับ นี่ลูกค้าก็ขอเลยครับเป็นกระเบื้องสุดฝ้าเพดานไปเลยนะครับ อันนี้ไซส์ของตัวห้องน้ำสองคูณสองไหม
เอ่อเมตรห้าสิบคูณเมตรห้าสิบครับ
อ่าเมตรห้าสิบคูณเมตรห้าสิบครับแล้วก็กระเบื้องลูกค้าก็น่าจะเลือกเองเนาะ
ใช่ครับ
อ่ามีสีสันนิดนึงครับในห้องน้ำ อันนี้ก็เป็นห้องที่เป็นโซนแห้งนะครับ แล้วก็ห้องอาบน้ำอีกทางฝั่งนี้ อันนี้เป็นห้องอาบน้ำนะครับ เหมือนกันนะครับผนังเรียบนะครับแล้วก็กระเบื้องสุด ฝ้าเพดานนะครับ อ่างั้นก็เดี๋ยวเรามาสรุปตอนนี้คือตัวบ้านเรียกว่าเป็นบ้านแนวโมเดิร์นไหม
ประมาณนั้นนะ
อ่าเป็นแนวโมเดิร์นแล้วก็พื้นที่สรุปพื้นที่ใช้สอยอีกทีนึงครับ
อ่าพื้นที่ใช้สอยอ่ามีสองห้องนอน
อืม
สองห้องน้ำหนึ่งห้องโถงแล้วก็หนึ่งห้องครัวระเบียงครับ
อ่าแล้วก็ขนาดนะครับกี่เมตรคูณกี่เมตร
ขนาดเก้าคูณสิบ
สร้างหน้างานหรือว่าสร้างที่ไซต์แล้วก็ยกมาประกอบอีกทีนึง
อ่าสร้างที่ที่ไซต์งานเลยครับแล้วก็ยกมาประกอบที่บ้านลูกค้า
ถ้าลูกค้าอยากให้มาสร้างที่นี่หมดเลยก็ได้ใช่ไหม
ยังไม่มี
แต่แต่อาจจะมีเหมือนกับว่ามามาเก็บงานเพิ่มเติม
มีแค่มาเก็บงาน
อ่า
แล้วก็มาซ่อมงานประมาณนี้
ทำให้มันเสร็จสรรพเลยแล้วก็ค่อยยกมาติดตั้งให้ลูกค้า
ใช่ครับ
เผื่อใครดูแล้วอยากสร้างติดต่อมาเลยเนาะเบอร์โทรอะไรครับ
ศูนย์หกสาม เก้าแปดห้า แปดห้าเก้าหนึ่งครับ
อ่ามีเพจของทางเพจไหนบ้างครับ
มีทางอ่า พี เก้า Home นะครับทาง Facebook พี เก้า Home
อ๋อครับก็พิมพ์ พี เก้า Home
ครับผม
บ้านน็อคดาวน์ได้เลย อยากสร้างหลังนี้ติดต่อมาเลยครับเบอร์โทรฝากไว้แล้วงั้นเดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศในแต่ละมุม ไปดูกันครับ